เป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับเซนโกคุอีกแล้ว
อืม
คือผมอ่ะที่ผมไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าเฮ้ยตรงเนี้ยในยุคในสมัย Sengoku สงคราม Sengoku เนี่ยมันมีแบบ มีอะไรบ้างไหมมีอะไรที่เชื่อมโยงบ้างไหมนะซึ่งก็ เราเลยเอาที่ง่ายๆเลยที่แบบว่าสามารถเดินไปใกล้ๆนะจาก ที่พักคือเช็คเอาท์ออกมาแล้วสามารถเอากระเป๋าไปฝาก สถานีแล้วก็เดินไปต่อได้เนี่ย ผมก็เลยไปที่นี่นะครับ ที่นี่เนี่ย มีถ่ายเป็นคลิป vlog ไปแล้วก็คือเดินเที่ยวในวัด
เค
Honganji
โอ้โฮ
ที
อลังการงานส่ร้าง
ตั้งชื่อปกคลิปว่าวัดนี้มีฐานทัพใต้ดิน มันเป็นยังไงใช่ไหมอ่ะ
อืมก็ควรจะมี <chuckles> มีก็ไม่แปลกใจ <chuckles>
นะ คือวัดนี้ครับผม
ยิ่งใหญ่ดี
วัด ชื่อวัดเนี่ยชื่อวัดเต็มๆคือ Higashi Honganji นะซึ่งฮิกาชิก็แปลว่าตะวันออกนะ
อืม
นั่นหมายความว่ามีวัด Honganji ตะวันออกแล้วเนี่ยมีวัด Honganji ตะวันตกด้วยใช่ไหมใช่นะครับแต่ว่ารอบเนี้ยไม่ได้ไปเพราะว่าผมเคยไปวัดนิชิ Honganji หรือ Honganji ตะวันตกแล้วเนี่ยเล็กมากมันเหมือนเป็นสาขาย่อยเฉยๆผมก็เลยแบบว่า
อืม
ไม่ไปแล้วกัน มาที่ฮองกันจิใหญ่อย่างเดียวนะครับแล้วก็
โอเค
ใครที่ดูคลิปวันก่อนไปแล้วเนี่ยน่าจะได้เห็นแล้วว่าผมพาเดินรอบๆเลยว่ามันวัดมันเป็นบรรยากาศแบบไหนบ้างเอาจริงๆแล้วนะ อย่างแรกเลยก็คือเมื่อช่วงสิ้นปีที่แล้วเนี่ย ทุกคนนั้นนะไม่ใช่ทุกคนพูดเคลมทุกคนก็มากไปนะหลายๆคนละกันที่ตามรายการเพลงขาวแดง
อืม
อาโดมาร้องเพลงที่นี่
อ๋อ
ที่เขาเซตในวัดนั่นน่ะเซตในวัดเซต
อ๋อๆๆๆๆ
stage ในวัดตรงนั้นแล้วก็จัด stage จัดไฟจัดอะไรนั่นน่ะคือมาร้องเพลงที่วัดนี้
อืม
อาโดมาแบบเนี่ยร้องเพลงเต้นแรงเต้นกากลางวัดเลยนะเว้ยขอโทษผมใช้คำอาจจะดูไม่ดีแต่อันนี้แต่ความขำนะกลางวัดเลยนะเว้ยคืออาโดตอนนั้นคือกลางวัดนี้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็วัดตัวนี้วัดนี้ก็ถือว่าแบบกว้างใหญ่เห็นไหมนะ
อืม
แล้วก็ ประเด็นคือ วัดเนี้ยอยู่ห่างจากสถานีเกียวโตเพียง ไม่ถึง500เมตร หมายความว่าคุณเดินแบบ
อืม
เวลาแค่
ใกล้นิดเดียว
10 ถึง 10ไม่เกิน10นาทีคุณสามารถเดินจากสถานีเกียวโตมาที่นี่ได้เลย แล้วนี่คือวันหยุด
อืม
Golden Week ไม่มีคนเลย
เขาไปเที่ยวที่นี่กันเหรอ
พวกเขาไปเที่ยวกันไงใช่ไหม
อืม
ผมก็เลยแบบว่าผมเห็นตามกลุ่ม Facebook แล้วแบบทุกคนก็บอก
เอ๊ะแปลกขนาดปีนี้มีนั่นนะมีถ่ายทอดสดอาโดะไปร้องเพลงนะเออแปลกดี
ไม่ค่อยมีใครมานะ
หรือไปที่อื่นอืม
ไปที่อื่นกันก็เห็น
คนไทยก็ไม่เห็นคนญี่ปุ่นก็ไม่เห็นไปอยู่เกียวโตกันหมด
ไปน่ะไปเกียวโตกันแล้วก็ไปไหนไปวัดเคียวมิสึบ้างไปอะไรบ้างซึ่งก็มึงก็ไปนั่นกันตรงนั้นน่ะซึ่งผมก็ไม่ได้ไปตรงนั้นถูกป่ะแล้วสัปดาห์ที่แล้วที่ผมเล่าเรื่องว่าผมขึ้นภูเขาไปวัดบนภูเขากันก็คนก็หลงเหลง
อืม อืม
ก็คือผมไป
อืมเอ๊
เที่ยวโกลเด้นวีครอบนี้คือแบบผมไม่ได้ไปที่ที่คนเยอะเลยทั้งที่เป็นเกียวโตที่แบบว่าทุกคนบอกว่าเนี่ยเกียวโตแม่ง over tourism นู่นนี่
เออเข้าเมืองเข้าโตเกียวเข้าอะไรกันหมดแต่ที่ที่น่าเที่ยวจริงๆไม่ดันไม่มีคนมา
แต่ที่ เนี่ย เนี่ย
นี่มันไกลโตเกียวมากไหมก็มาจริงจังก็ไปได้นี่โอซาก้า
เดี๋ยว ไม่โตเกียวมันไกลดีครับคุณโตเกียวผมต้องขึ้นชินคันเซ็นไป 2 ชั่วโมงครึ่งไปเสียตังค์อีกขา
อ๋อแต่โตเกียวไกลอยู่ อ๋อ
ละหมื่นกว่าเยนนะฮะมัน
อืม
เกียวโตมันคือนั่ง
ก็แปลว่ามันไม่ได้มาง่ายขนาดนั้น
ถ้าจากโตเกียวมาเกียวโตมันคนละฝั่งมันคนละฝั่งประเทศกันคุณ
อ๋อ
เอางี้เหมือนถ้าใครไปเที่ยวโตเกียวก็คือสมมุติว่าคุณไปเที่ยวกรุงเทพแล้วโอซาก้าโอซาก้าเกียวโตคืออะไรดีวะ
อา อืม
คือ นครสวรรค์สมมตินครสวรรค์
อา200 กว่ากิโล
อะไรเงี้ยมันห่างกันอ่ะมันห่างกันมากไปเออ
โอ้โฮ อืม
มันคือคนละฝั่งของประเทศเลยสมมติประมาณนั้น
โอเคๆเออๆก็จริงๆก็ไม่ได้ไปง่าย
ใช่ใช่ดังนั้นก็คือ
อาโอเคๆ
ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
เออก็เลยได้หนีมาจริงจังเลยสบายเลยเที่ยวสนุกเลยไม่มีคน
นะแล้วเนี่ยนี่คือหน้าวัดเว้ยหน้าวัดมันก็มีสวนหย่อมให้แบบว่าเข้าไปนั่งได้
เออๆๆ
แล้ว คือสวนหย่อมมันนะมันด้วยความที่แบบว่า มีต้นไม้มีร่มเงาเงี้ย แบบสามใครที่แบบว่าง่วงๆอยากนอนคือนอนได้เลยเว้ยถ้าคุณไม่กลัวมดเออ
อืม
นอนได้เลยนะเว้ยสวนเนี่ยแบบแล้วไม่มีคนมันมีคนมานอนด้วยแล้วก็เออแบบโอ้บรรยากาศดีนะ เราก็เลยแบบเออนั่งนั่ง enjoy ตรงเนี้ยอยู่พักใหญ่ๆนะซึ่งก็ถือว่าเออเป็นarea ที่ดีนะอ่ะแล้วจากที่เห็นใน ในอะไรนะในคลิปที่ on วันก่อนเนี่ย ที่บอกว่าวัดมีฐานทัพใต้ดินคืออะไรใช่ไหมก็คือ
อืม
ตัววัดนะครับเขาข้างบนน่ะโครงสร้างโดยข้างบนแล้วก็แบบส่วนออฟฟิศของเขาอ่ะเขาคงเป็นโครงสร้างที่แบบว่ายังคงสภาพโครงสร้างที่ใกล้เคียงกับต้นฉบับไว้อยู่นะแบบว่าตัววัดที่แบบตอนสร้างสมัยก่อนอะไร ตอนบูรณะใหม่ตั้งแต่ยุคเมจิมาอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างตัว ในตัวอาคารวัดก็ทำออกมาหรูหรานะเนี่ย ทั้งหมดมันเป็นทองหมดเลยนะเว้ยมันแบบไม่ใช่ทองแบบทองแท้หมายถึงว่ามันตกแต่งด้วยสีทองแบบใช้โทนสีทองแบบ
โอ้โฮ
เจ๋งมากอ่ะแต่ภาพจากกล้องมือถือมันก็จะได้แค่ประมาณนึงอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งถือว่าโอเค
นี่ขนาดภาพจากกล้องมือถือยังสวยเลยนะ
เออสวยสวยงามมากสวยงามมากนะครับ
สวยแบบรู้ก็นี่ถ่ายแบบนี้เหมือนรู้ก็ถ้ามองด้วยตาตัวเองรู้เลยว่าสวยกว่านั้นน่ะ
อืมใช่ใช่ของจริงสวยกว่านั้นแล้วก็ใครดูคลิปไปก็น่าจะเห็นแหละว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะครับอ่ะแล้ว ตรง ที่ผมบอกว่าใต้ดินเนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้เว้ย คือเขาทำ museum ออกมาเป็นทางใต้ดิน เป็น dungeon อย่างนี้เลยซึ่งก็แบบว่าเชี่ย เจ๋งว่ะมาดูดิเนี่ย
อืม
คือเขาอยู่ๆก็มีอาคารแบบเป็นอาคารแบบอาคารทรงสมัยใหม่อ่ะแล้วไม่เป็นบันไดลงไปใต้ดินแล้วเป็นแบบ
เออ
ทางเดินอย่างเงี้ยแล้วคือข้างซ้ายขวาก็จะเป็นภาพที่แบบว่า งานจดหมายของพระที่เขามา เป็น founder ของวัดแห่งนี้ตั้งแต่ประเทศจากประเทศจีนอะไรเงี้ยนะมานะแล้วก็มีประวัติความเป็นมามี รูปเก่าๆมีอะไรเงี้ยแบบประดับต่างๆนานาไว้เยอะแยะมาก ตามทางนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ย ตรงข้างล่างใต้วัด เยื้องๆใต้วัดเลยนะ มันก็จะเป็นแบบเป็นห้องสัมมนาเว้ย เป็นไปห้องบรรยายเป็นห้องบรรยายแบบว่าเข้าไปปุ๊บก็จะแบบมีเนี่ยมีอะไรนะ ผู้ทรงศีลมาบรรยายเนี่ยโอ้หลักธรรมนะเป็นแบบการฝึกจิตปฏิบัติตัวอย่างนี้อย่างนั้นนะซึ่งก็แบบว่าเฮ้ย โอ้โหวัดมันดู ยังไงนะมันดูข้างบนมันเป็นแบบวัดทรงแบบเก่าถูกไหมแล้วก็ข้าง
ใช่
ตัว
ๆ ๆ เลยแปลกใจมาก เอ๊ะ มันไม่ใช่วัดแบบสำคัญทางประวัติศาสตร์ เยอะแยะมากมาย ทำไมชั้นใต้ดินมัน modern มาก ๆ เลยวะ
เนี่ยใช่ไหมก็คือเป็นเขา
เออ ก็แปลกใจมากเลย
ทำความ modern ใช้ได้เลยซึ่งถือว่าโอเคนะ
เออ
เออแล้วก็วัดนี้เนี่ย มันก็มีประวัติศาสตร์ที่เมื่อกี้ผมเปรยไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับ Sengoku ด้วย วัดนี้นะครับผม
อืม
วัด Honganji เนี่ยที่จริงแล้วสมัย Sengoku เนี่ย มี3จุดใหญ่ๆนะฮะอยู่ในเกียวโตและอยู่ในโอซาก้า ในช่วง Sengoku เนี่ยมีพระสังฆราชที่เขาเป็นแบบเป็นเจ้าสำนัก Honganji ในตอนนั้นเนี่ยชื่อว่า Honganji เคนเนียวนะครับอันนี้เป็นภาพจากเกมไอ้นี่อะไรนะโนบุนากะ Ambition ที่เป็นเกมแนว ซามูไรวางแผนนะครับ
วางแผน อืม
สังฆราชเคนเนียวเนี่ย เรียกว่ามี ด้วยความที่ว่าวัด Honganji เนี่ยมาตั้งสำนักมาตั้งแต่คศ700และแล้วก็คือสืบสานประวัติศาสตร์อย่างยาวนานมานะครับแล้วก็มีอำนาจที่มีการลิงก์อำนาจกับพวกซามูไรแล้วก็มีผู้ครองแคว้นต่างๆนานาที่นับถือศาสนาพุทธ มาตั้งแต่โบราณแล้วนะแล้วก็ พอเข้าช่วงที่โนบุนากะมีอำนาจเนี่ย ตอนนั้นโนบุนากะเขาก็มาจากแคว้นโอวาริเนาะที่อยู่ ในจังหวัดอยู่ที่กิฟุนะครับแล้วก็ขยายอำนาจแถบนาโกยะแถบภูมิภาคตรงกลางตรงนั้นไปนะ
อืม
แล้ว จนกระทั่งที่แบบว่าในเมืองหลวงเกียวโตเนี่ยมันมีแบบมีกลุ่ม พวกมิโยชิพวกที่คุกคามอำนาจโชกุนเนาะแล้วโชกุนก็เลยแบบว่าเอ้ยเชิญโนบุนากะให้เข้าเมืองหลวงเพื่อ เข้ามาเรียกง่ายๆขอความช่วยเหลือจากโนบุนากะนั่นแหละนะครับแล้วพอโนบุนากะเข้ามาจัดการอะไรต่างๆเนี่ย ก็เคลียร์พวกที่แบบว่า พวกที่แบบใช้โชกุนเป็นหุ่นเชิดอะไรไปแล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้
อืม
support โชกุน แล้วโชกุนเองเนี่ยตอนนั้นโชกุนอาชิคางะโยชิเทรุเนี่ยเขา เอ้ยโยชิอากินะครับเพราะว่า อาชิคางะโยชิอากิเนี่ยก็แบบเฮ้ย happy กับโนบุนากะมากเลยที่แบบมาช่วยเขาจากพวกชั่วร้ายนะก็เลยแบบมอบหมายอำนาจให้โนบุนากะได้บริหารจัดการอะไรต่างๆ support เขา โนบุนากะเลยเขาก็เลยมองว่าเฮ้ย ใกล้ๆเกียวโตเนี่ยก็คือมีโอซาก้าถูกไหมโอซาก้าก็แบบเป็นแบบจังหวัดติดทะเลสำคัญนะเขาก็เลยแบบตอนใต้ของโอซาก้าเนี่ยมันมีเมืองท่าที่ชื่อว่าเมืองซาไกอยู่
อืม
เมืองซาไคเนี่ยก็คือเฮ้ยเขาก็เปิดเป็นแบบเขตการค้ารับชาวต่างชาติเข้ามาเลยนะแล้วก็พวกชาวตะวันตกในตอนนั้นเนี่ย ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมา ทำการค้าขายโดยที่มีเงื่อนไขประมาณว่าเอ้ยเรายินดีจะค้าขายทรัพยากรแล้วแบบวัตถุต่างๆแบบของกงของกินอาวุธต่างๆเนี่ยกับแผ่นดินญี่ปุ่นได้นะแต่มีเงื่อนไขว่าต้องให้ มิชชันนารี เข้ามาเผยแผ่ศาสนาคริสต์ในแผ่นดินนั้นๆด้วย
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าโนบุนากะก็แบบเอ้ยก็เอาสิเอ้ยเราจะได้แบบค้าพวกใบชาลูกโลกจำลองปืนอาวุธปืนมากมายนะเข้ามานะแล้วก็เปิดให้ชาวคริสเตียนได้เข้ามาเผยแผ่ศาสนาคริสต์ด้วยแล้วก็โนบุนากะก็ประกาศตัวว่าโอเคเราจะ support ให้แบบนะชาวคริสต์มาเผยแผ่ศาสนาที่นี่ได้นะ อะไรต่างๆแน่นอน
อืม
ในตอนนั้นศาสนาพุทธและสำนัก Honganji นี้มีอำนาจร่วมกับพวกแบบซามูไรแคว้นต่างๆอยู่แล้วก็มองว่า ไอ้เหี้ยนี่ มึงยังไงวะยังไงสิแบบอยู่ๆก็เอาศาสนาอื่นเข้ามาแบบมาเหมือนกับแบบ อยู่ๆก็มาเหยียบหางกันว่างั้นถูกไหม
อืม
ทีนี้ สังฆราชเคนเนียวก็มองว่าเฮ้ยแม่งไม่ work แล้ว ดังนั้นเขาก็เลยค่อยๆค่อยๆนะ ค่อยๆป่าวประกาศไปตามแบบแคว้นต่างๆว่าเฮ้ยโนบุนากะเนี่ยเขาเป็นภัยคุกคามศาสนาพุทธนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะยอมรับอำนาจส่วนกลางจากโนบุนากะไม่ได้นะมันก็เลยมีแคว้นอื่นๆนะลุกขึ้น แบบไม่เชิงว่าลุกขึ้นนะประมาณว่าแคว้นอื่นๆก็มองว่าเฮ้ย กูก็ไม่ต้องมองว่าโนบุนากะเป็นอำนาจที่อยู่ตรงกลางก็ได้ก็เลยมีการสู้รบแล้วก็ แข่งข้อต่อโนบุนากะเรื่อยมานะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกฝ่ายตระกูลอาซากุระนะครับผมพวกฝ่ายอาซาอิเงี้ยที่
อืม
อยู่ จังหวัดชิกะหรือจังหวัดใกล้ใกล้เคียงเนี่ยก็ล้วนเป็นศัตรูโนบุนากะเลยจากการที่ สำนัก Honganji เนี่ย คอยสนับสนุนนะ ซึ่งตอนแรกโนบุนากะก็แบบไม่ค่อยได้แบบไม่อยากจะกล้าเล่นงานกับพวกแบบสำนักทางศาสนาโดยตรงมากนัก
อืม
นะจนกระทั่ง
อืม
อันนี้ก็จะลิงก์กับที่ผมเล่าไปคราวที่แล้วก็คือวัดบนภูเขาฮิเอนะก็คือแบบมีกลุ่มพระนักรบที่เคลื่อนไหวต่อต้านโนบุนากะเหมือนกันแต่พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่เป็นแค่พระอย่างเดียวแต่คือจับอาวุธสู้รบได้ด้วยโนบุนากะก็เลยแบบเฮ้ย ถึงจุดหนึ่งก็เลยคือเคลื่อนไหวไปกวาดล้างของพวกพระบนภูเขาฮิเอแล้วก็ได้รับชื่อว่าแบบแม่งเป็นจอมมารเป็นอะไรแบบนี้เพราะมีการฆ่าล้าง เหล่าพระจำนวนมากประมาณนั้น
อืม
ทีนี้กลับมาที่ สังฆราชเคนเนียวเนี่ย เขาก็ยังคงชักใยอยู่เบื้องหลัง หลายๆแคว้นในการแบบเป็นปรปักษ์กับโนบุนากะเรื่อยมานะครับ แต่แล้ว จนกระทั่งแบบมีจนกระทั่งได้พบว่าอีกหนึ่งคนที่มีการติดต่อสื่อสารกับสังฆราชเคนเนียวเนี่ยก็คือโชกุนที่เชิญโนบุนากะเข้าเมืองมาด้วย
อืม
โนบุนากะก็คือแบบเอ้ยโอเคกูมีอำนาจแล้วกูก็ปลดโชกุนแม่งเลย ในตอน
โอ้โห
ในปี 1573 คือโนบุนากะสั่งปลดโชกุนเลยคือแบบเอ้ยงั้นก็ไม่ต้องมีโชกุนแล้วก็โดนเนรเทศไปแล้วเขาก็แบบ โอเคกูสามารถ โนบุนากะไม่ได้ขึ้นเป็นโชกุนนะแต่เป็นจังหวะที่แผ่นดินญี่ปุ่นอยู่ในช่วง
อืม
blank ไม่มีโชกุนเว้ยแล้วโนบุนากะคือกูเป็นเจ้าแห่ง
อืม
กุมอำนาจในเมืองหลวง ไม่พอแล้วก็ยังเป็นแม่ทัพใหญ่ในการขยายอำนาจด้วย นะ
อืม
เอาเป็นว่าในช่วงเวลานั้นน่ะเกือบ10 ปีเว้ยที่ โนบุนากะยึดอำนาจมีอำนาจในเกียวโตในโอซาก้าแล้วและวัด Honganji เนี่ยก็ยังอยู่ในเกียวโตและโอซาก้าอยู่ด้วยก็ยังแบบปะทะแบบกินแบบ เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยกันอยู่อ่ะก็คือ จะโนบุนากะจะบุกเลยก็แบบเอ้ยเชี่ยแม่งยังไม่กล้าเพราะพวกนี้อำนาจมากถ้าบุกทันทีเนี่ยแคว้นอื่นๆแม่งเกิดแม่งตีเข้ามาก็จะลำบากประมาณนั้น ว่าไงก็คือ
อืม
วัดเนี่ย Honganji เคนเนียวเนี่ยถือว่าเป็นคู่อาฆาตคู่ปรับคนสำคัญคนหนึ่งของโนบุนากะพอสมควรเลยนะครับ
อืม
ทีนี้อ่ะ ส่วน
ก็นั่นเอ๊ะแต่ว่าตอนที่ ปกครองอยู่นะตอนที่มาจินจังเล่าอยู่ตอนนี้ก็คือจริงๆก็มีโชกุนอยู่ใช่ปะหรือว่าไม่มีละ
โชกุนไม่มีแล้ว อาชิกางะโยชิอากิโดนปลดแล้วโดนเนรเทศไปแล้วก็คือ
อ๋อ โอ้ก็คือเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เบ็ดเสร็จเรียบร้อยไม่โนบุนากะกลับมามีอำนาจ
อืม
แต่เพียงผู้เดียวในญี่ปุ่นในตอนนั้นเลยนะครับแล้วก็
อืม อืม
แต่จนท้ายที่สุดนะเมื่อโนบุนากะแบบ ถึงจุดที่แบบมั่นใจพร้อมจะสู้รบแล้วเนี่ยก็เลยเปิดศึกกับวัด Honganji เนี่ย ในสาขาใหญ่ที่อิชิยามะ Honganji อ่ะไม่มีชื่อนี้ถูกไหมเมื่อกี้ผมพูดว่าฮิกาชินิชิถูกไหมมีอีกสำนักหนึ่งอยู่ที่อิชิยามะ
อืม ใช่
Honganji อยู่ในโอซาก้าเว้ย
อืม
และในตอนนั้นเนี่ยโอซาก้าในสมัยก่อนนะคุณมันยังไม่ได้แบบว่า เมืองส่วนใหญ่มันยังติดทะเลมากกว่าในปัจจุบัน ว่าง่ายๆคือปัจจุบันเนี่ยโอซาก้านะครับผมมีการต่อเติมแผ่นดินเนี่ยออกไปในทะเลมากขึ้น
อืม อืม
อย่างแถบอุเมดะหรือแถบที่เป็น USJ ตอนนี้ Universal Studio เนี่ยก็เป็นแผ่นดินที่สร้างขึ้นไปต่อยอดไปในทะเลเหมือนกันนะครับ
อืม
สำนักอิชิยามะ Honganji ในตอนนั้นเนี่ยคือเป็นพื้นที่ที่ area ที่อยู่ใกล้ทะเล เป็นวัดที
อืม่
อยู่ในชุมชนแล้วก็อยู่ใกล้ทะเล ในตอนนั้นเนี่ย โนบุนากะก็คือจะบุกจากทางภาคพื้นดินมาถูกไหม แล้วมันจินตนาการภาพนะแม่งเจ๋งมากตรงที่
อ่ะ
พวก แคว้นที่สนับสนุน พระนักรบพวกเนี้ย
อืม
ยกทัพเรือมาจากฮิโรชิมาเว้ย
อื
มาขึ้นฝั่งที่โอซาก้านึกภาพดูแบบวัดแม่งแบบตั้งอยู่ริมทะเลแล้วก็คือแบบมีกองทัพ
ม
ยกทัพเรือมาจากฮิโรชิมาจากเกาะชิโกกุมาแล้วมาแบบมาเติมอ่ะมา buff มาเติมกำลังให้วัดนี้เรื่อยๆก็คือช่วงนั้นสู้รบกันยาวนานมาก
เพราะว่าไปโนบุนากะไปยุ่งอะไรตรงนั้นไม่ได้เลยสกัดเลยไม่ได้เลยต้องปล่อย
เพราะว่าถ้าบุกปุ๊บก็คือพวกฮิโรชิมาพวกแคว้นอื่นๆแม่งจะยกทัพเรือมาเติมเรื่อยๆอะไรเงี้ยทำให้แบบว่า
ใช่อืม ตรงนี้โนบุนากะไม่มีทัพเรือ หรือมีก็ไม่สู้ไม่ได้
เรียกว่าต้องใช้เวลาพัฒนาอยู่พักใหญ่ๆช่วงนั้นก็คือ
อืม
กว่าโนบุนากะจะพัฒนาทัพเรืออะไรต่างๆมีแม่ทัพเรือคูคิโย ไออะไรนะโยชินากะอะไรพวกนั้นน่ะก็คือ เรียกว่าสู้รบกันอย่างยาวนานแต่ผมอาจจะเอาเล่าคร่าวๆก็คือ สุดท้ายนะก็สามารถวางแผนทัพเรือในการต้าน
อืม
กองหนุนจากฮิโรชิมาได้
โอ้โห
เออ
เก่งเกิน
แล้วก็สามารถ เผาทำลายวัดอิชิยามะ Honganji ได้แล้วก็ขับไล่สังฆราชเคนเนียวเนี่ยลงใต้หนีไปแล้วก็ไม่ปรากฏว่าหนีไปไหน และพอยต์คือที่ผมจะเล่ามาจนถึงตอนนี้เนี่ย สำนักไอ้วัดอิชิยามะ Honganji ที่ถูกเผาไปอ่ะที่บอกอยู่ในโอซาก้าเนี่ย
อืม อืม
พอพื้นที่ตรงนั้นมันถูกกวาดล้างเรียบหมดปุ๊บเนี่ย โนบุนากะก็เลยให้รางวัลครับคนลูกสมุนคนหนึ่งในการแบบเอ้ยมึงก็เอาพื้นที่ตรงเนี้ยไปดูแลต่อนะ
อืม
คนคนนั้นคือฮิเดโยชิ นะ
อ๋อ
ฮาชิบะฮิเดโยชิ
<chuckles>
แล้ว เล่าแบบ skip เลยก็คือหลังจากโนบุนากะตายไปเนี่ยฮิเดโยชิก็เลยเอาพื้นที่เก่าของวัดนั่นน่ะ สร้างปราสาทโอซาก้า
อืม
ว่าง่ายๆครับก็คือสำนักใหญ่ของสำนัก Honganji เนี่ยปัจจุบันมันคือปราสาทโอซาก้า
อืม
ฉะนั้นก็คือแบบสิ่งที่หลงเหลืออยู่ของวัดเนี้ยก็คือวัด Honganji ตะวันออกที่อยู่ในเกียวโต ที่แบบไม่ใช่เป็น center ของสนามรบในตอนนั้นนะครับแล้วก็ ยังเป็นวัดที่ทางการตั้งแต่ช่วง ยุคเอโดะมาเนี่ยก็ยังเก็บไว้อยู่เพราะว่าก็ยังให้แบบยังไม่กวาดล้างยังไม่ไล่บี้ศาสนาพุทธมากไปกว่านี้นะครับก็เป็นจะเป็นราวๆนี้ผมก็เลยแบบเออโอ้วัดนี้มันนะก็ยัง คงเหลือความสวยงามไว้อยู่ประมาณนั้นนะก็เลยแบบเออไปแล้วค่อนข้าง happy ดีอืม
อืม
นะอ่ะอันนี้ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่ผมไปมาแล้วก็แบบเอ้ยค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะ
อืม